ช่อง YouTube P&P Channel ขอเชิญพ่อแม่ไอ้น้องติดตามการเดินป่า camping นะครับสี่คืนห้ามื้อณเมืองปากซอง ดินแดนโบลเวนนะครับ ที่ราบสูงภูเพียง ปากซองแดนคำให้ติดตามกันยาวๆเด้อนี่คือคืนแรกที่เดอะหลืบ จุดนัดพบคืนแรกของนักเดินป่า camping เดอะหลืบหลัก สี่สิบแปด เมืองปากซอง เดอะหลืบเป็นที่พักแบบโฮมสเตย์ที่อยู่ในหลืบ ที่พักที่ชื่อว่าเดอะหลืบบ่นี้ เป็นหยังคือได้ชื่อว่าเดอะหลืบ เพราะว่ามันอยู่ในหลืบครับรถยนต์ของแถวของไอลาที่ไปส่งเฮาบ่สามารถกล้าลงนะครับบ่กล้าลงเนื่องจากว่าไหล่ทางกับถนนใหญ่นั่นมันสูงเหลือเกินไอลาก็เลยปล่อยเฮาย่างเข้าไปยังเอ่อโฮมสเตย์ที่ชื่อว่าเดอะหลืบนะครับบ่ต้องเว้าหลายบ่ต้องบรรยายหลาย เห็นป้ายโฮมสเตย์เดอะหลืบแล้วก็ฮู้เลยว่าอยู่ในหลืบ จากปากทางหลัก สิบแปด ไปฮอดโฮมสเตย์รีสอร์ทของเพิ่นนั่นประมาณสองหลักล่ะครับไอ้ลาผู้ขับรถสองแถวก็ปล่อยเฮาย่างเล่นๆไปนำแล้วเพิ่นก็ตามมาเพิ่นจังให้เฮาขึ้นรถว่าดอกเพราะว่าบางช่วงบางตอนมันมีน้ำขังหรือมันสั้นเพิ่นก็บ่กล้าให้คนโดยสารนั่งแล้วเพิ่นก็ขับตามมาเฮาก็ย่างออกก่อนเพิ่นข้าพเจ้าเดินทางมาถึงเมืองปากซองคืนแรกนะครับคืนวันที่ สิบสามก็เข้าพักที่นี่แหละกับคณะเขานัดกันไว้ พี่น้องเบิ่งป้ายโฮมสเตย์ของเพิ่นก็แล้วกันอยู่ด้านหน้านั่นเออให้สังเกตไว้ดีๆ เดอะหลืบนะครับเนาะเออให้พัวพันมาก่อนเพิ่นก็ให้เบอร์ไว้แล้วก็บรรทัดสุดท้ายหรือไม้แผ่นสุดท้ายไปเขียนว่าระวังหมาฮ้ายแถมเขียนว่าพิษบูอีกต่างหาก รถยนต์ของไอ้ลาสองแถวฮุนไดนั่นเขามาบ่ฮอดรถยนต์ของรีสอร์ทปิกอัพขับแบบขับเคลื่อนสี่ล้อเพิ่นออกไปฮับเอาเครื่องเอาของเขามาให้เฮานี่คือสภาพบ่อนนอนภายในโฮมสเตย์เดอะหลืบรีสอร์ทหลัก สามสิบแปด เมืองปากซองแขวงจำปาสักนอนกองกันเอเล่แบบนี้ล่ะพี่น้อง นี่คือโฮมสเตย์รีสอร์ทหลังจากได้ที่พักที่เช่าเฮากะกินข้าวแลงสามัคคีมื้อแรกในโฮมสเตย์เดอะหลืบวันนี้ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เตรียมเครื่องเตรียมของ เพื่อจะเดินทางไปยังตาดสวรรค์บ้านใหม่ไซสมบูรณ์นะครับตาดสวรรค์นั่นอยู่บ้านใหม่ไซสมบูรณ์เฮาก็เก็บเครื่องเจ้าของย้ายออกจากเดอะหลืบนะครับเฮาสิย่างออกจากหลืบได้บ่มื้อนี้รถสิเข้ามาเฮาได้บ่มาเบิ่งนำกัน มาลุ้นกันจะออกจากหลืบแบบเท่ๆหรือออกจากแบบเลอะๆติดตามไปนำกัน ไปเรื่อยๆ หลังจากเก็บเครื่องเก็บของแล้วเฮาก็มาทานอาหารเช้าพร้อมที่จะออกจากที่พักเดอะหลืบนี่ก็คือปาเต้นะครับเนาะ แนวกินกับขนมปังฝรั่งเศสนะครับอันนี้คือขนมปังอันเมื่อกี้เป็นเป็น มันเป็นแป้ง อ่าเป็นเขาเรียกว่าปาเต้กินกับขนมปังอ่า กินร่วมกันก็เอิ้นว่าขนมปังปาเต้นะครับแซ่บอร่อยครับเดอะหลืบครับเพิ่นอุ่นเพิ่นเอ่อ เพิ่นอบเพิ่นผลิตแล้วเพิ่นอบอยู่ในนี่นะครับบ่ได้ซื้อมาจากข้างนอก ก็สิมีข้าวเปียกข้าวต้มมีเฟ่นะครับมีขนมปังปาเต้นะ นี่สภาพห้านเฟ่ของเพิ่นนี่สภาพผู้สำหรับผู้ที่กินข้าวเปียกกินข้าวต้มนี่ห้านเฟ่ของเพิ่นเดอะหลืบว่าซั่นเถอะเพิ่นอยู่ในหลืบเพิ่นก็เลย ตั้งชื่อนี่หาง่ายครับนัก camping นักเดินป่านัก
ที่
adventure ครับเจอกันบ่นี่เด้อเดอะหลืบ
เส้นทางที่ออก กำลังจะออกไปเดินป่ากันนะครับ วันแรกของการเดินป่าวันนี้เดอะหลืบนะครับ เรากำลังออกจากโฮมสเตย์เดอะหลืบ เพื่อจะไปเดินป่านะครับ รถเข้ามาไม่ได้ รถ จอดรออยู่ข้างนอกเพราะเราต้องเดินออกไปหารถนะครับ ผู้ถือหุ้นทั้งหมดนะครับ มาประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ หุ้นที่ว่าก็คือ เอ่อ ผู้ทำธุรกิจ เกี่ยวกับพลังงานนะครับ พลังงานอย่างเนาะจะบอกเรื่องพลังงานมันนี่หลายมือแล้ว ธุรกิจพลังงานอย่างเนาะ เผาถ่านขายครับพี่น้องธุรกิจพลังงานที่ว่าคือเผาถ่านขาย
นักเดินป่านักผจญภัยนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับก็พยายามดันด้นออกจากหลืบนะครับ รถของเดอะหลืบเพิ่นเอาเครื่องเอาของมาส่งเฮายังรถสองแถวหุ้นใดนะครับออก รถสองแถวหุ้นใดขับเคลื่อนสองล้อบ่กล้าลงไปวันเถอะหลังจากมา ขึ้นรถหุ้นใดแล้วของไอ้ล่ะก็สิเป็นปัญหาประมาณนี้ปากทางแล้วเด้อหมองนี้
เราไม่ถึงเห็นแล้วมั้ง
พร้อมยังพร้อมยังมาอีกแค่คนหนึ่งเร็ว
พร้อมแล้วกล้องพร้อมแล้วกล้องพร้อมแล้ว
สองหนึ่งไป เอ้ย ไก่เว้ย ตรงนี้มันสูง ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เอาอีกบ้าง ช่วยช่วยไม่ช่วยจริงๆ
ว่าสัญญาณมันไม่ค่อยมี